สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับร้านเอวาโกะนะคะ วันนี้เราจะมาขายกล่องสุ่มค่ะ ฟรีนะคะ
พี่ได้หนังสือใหญ่ๆหรือยังอ่ะ
ยังไม่ได้โมกำลังหาอยู่เนี่ย
เอาเร็วๆ
อ๋อพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว เดี๋ยวพี่ปัดขี้ฝุ่นให้ก่อนนะ
เร็วๆ
อ่าได้แล้วได้แล้วนี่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 เอาไป
วางแล้วเราก็จะได้นั่งแล้ว
โอเค นี่นี่เนี่ย
เออ
พอยัง
เอ อก็เงี้ยโอเคพี่
เอาอีกไหม
หลบไปก่อนหลบไปก่อน
โอเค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 
สวัสดีครับ อยู่กับโมนะครับ อยู่ร้านเอวาโกะครับ ถ้าอยากจะสั่งของจากร้านนี้นะครับ ให้บอกชื่อชั้นเลขที่ ชื่อขอเป็นชื่อเล่นนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ